ค่ะกลับมาช่วงนี้ค่ะพาไปย้อนดูเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะที่ต้อนรับน้องโอปอลสุชาตานะคะ
ค่ะ
Miss World 2025 คนแรกในรอบ 75 ปีของไทยบรรยากาศจะคึกคักแค่ไหนอบอุ่นแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหดูเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพที่พี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะต่างไปรอแสดงความยินดีและให้กำลังใจที่สนามบินสุวรรณภูมิกับการกลับมาของน้องโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World 2025 ที่มาพร้อมกับคุณจูเลียมอลลี่ประธานองค์กร Miss World ภายหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง Miss World 2025น้องโอปอลนะคะเปิดตัวออกมาพร้อมมงกุฎอย่างสง่างามค่ะในชุดราตรี cutting ไหล่เบี่ยงผลงาน custom made สุด exclusive จากสิริวัณณวรีแบรนด์เนรมิตด้วยผ้าโมเร่อย่างพิถีพิถันค่ะแฟนคลับโบกมือต้อนรับรวมทั้งถ่ายรูปพร้อมทั้งส่งเสียงแสดงความยินดีและให้กำลังใจดังกึกก้องไปทั่วบริเวณพร้อมด้วยความอบอุ่นจากแฟนนางงามที่มารอต้อนรับในครั้งนี้ ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้คุณรัติรสจุลชาติเชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่คุณสุชาตาช่วงศรีเพื่อแสดงความชื่นชมและยินดีในความสำเร็จในฐานะที่ชนะการประกวดและคว้าตำแหน่ง Miss World คนแรกและสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยสร้างความปลาบปลื้มให้กับโอปอลและครอบครัวเป็นอย่างสูงค่ะ ขบวนแห่ฉลองต้อนรับ Miss World 2025 นะคะเริ่มที่บริเวณท้องฟ้าจำลองค่ะประชาชนก็ไปอยู่จุดนั้นไม่น้อยเลยทีเดียวเนืองแน่นและเต็มไปด้วยความตื่นเต้นท่ามกลางขบวนแห่ที่ออกแบบผสมผสานศิลปะไทยและสากลอย่างลงตัว ขบวนรถแห่ค่ะนำด้วยช้างจำลองสื่อถึงความกล้าหาญและความเป็นตัวแทนประเทศไทย ตามด้วยมงกุฎและหางนกยูงจำลองสะท้อนถึงชัยชนะบนเวทีโลกที่ประเทศอินเดีย ด้านหลังค่ะตกแต่งลายกนกและลายไทยแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยรอบคันประดับลูกบอลเงินนะคะสื่อถึงเวที Miss World การตกแต่งโดยรวมก็เน้นความทันสมัยผสานดอกไม้โทนสีฟ้าสีขาวชมพูอ่อนสื่อถึงความอ่อนโยนของโอปอลและสะท้อนความสง่างามสมศักดิ์ศรีบนเวทีนางงามโลกโดยขบวนอันยิ่งใหญ่นี้ได้เริ่มต้นที่บริเวณท้องฟ้าจำลองและเคลื่อนตัวไปยังถนนสุขุมวิทและสิ้นสุดด้วยที่ศูนย์การค้า M District ค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นภาพที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ
อื้อฮือ ค่ะ
ในรอบ 75 ปีที่น้องโอปอลไปคว้ามาเป็น Miss World ประชาชนคนไทยพอทราบข่าวก็เนี่ยแหละค่ะตั้งแต่
อืม โอ้โฮภาคภูมิใจมากเลยสร้างความภาคภูมิใจ
สนามบินสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ตลอดเส้นทางเมื่อวานนี้การจราจรอาจจะหนาแน่นและติดขัดสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่ใช้เส้นทางตั้งแต่ท้องฟ้าจำลองไปจนถึง M District โอ้โหเนี่ยน้องสวยมากๆเลยนะคะสง่างามด้วย
ค่ะ อืม ไปจนถึง ค่ะ สวยสง่าค่ะสมกับเป็น Miss World 2025 จริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมุงฟ้า สวยงามเหมาะกับน้องโอปอจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ